ไม่ใส่ตะไคร้หรอ
โอ้โหวันนี้ก็คุณยายก็มี มะละกอลูกใหญ่ด้วย โอ้แตงโม แตงโมดำคนเอง ก็รับกี่โมเนาะติงกี่โมลว โม มือไต เอ้ยิ้มบานตีเลย แต่งใจเอง คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาดู ภาพบรรยากาศจากตลาดสดเมืองสุรินทร์ วันที่ 16 มกราคม 2569 ครับ เนี่ยภาพบรรยากาศของ อาหารการกินเมืองสุรินทร์มีดีให้คุณผู้ชมได้ดูกัน นะฮะอันนี้อะไรนี่โอ้กระเจีย นะฮะ ให้ชมกันภาพบรรยากาศอยู่ในขณะนี้ ก็อัปเดตกันให้ชมกันนะครับนี่ก็อาหารการกินเยอะแยะมากมายไป ไม่อดไม่อยากเมืองสุรินทร์มีครบทุกอย่างนะฮะ ครบทุกอย่างแหละคุณผู้ชมให้ดูกันคร่าวๆจริงๆจะเยอะกว่านี้ฮะแต่ว่า เราก็จะชวนให้ดูแค่บางส่วนเท่านั้นครับ นะอะไรที่เราพาให้คุณผู้ชมดูก็ดู นะฮะอัปเดตกันให้ชมปลาช่อนตัวใหญ่คุณผู้ชม นี่หนังกบ โอ้นี่ ครบทุกอย่างกันทางโน้น นี่เจนุชทางโน้น ให้ชมกัน มีส้มมีอะไรก็ทางนี้คุณผู้ชมเป็นไงบ้างวันนี้
เงียบมาก
นะเงียบนะ ไปไหนเนี่ย ยาวไปถึงนู้นนะครับคุณผู้ชมผักเผือกเยอะแยะมากมายกัน ชอบแบบไหนก็มาดูเอา
ดีเรือลายจ้า
ขายดีเหลือหลาย
ดีเหลือหลาย
ขายดีจนเหลือหลายๆไปนะ ขายดีเหลือหลายคุณผู้ชม นี่มะนาวบ้านแท้คุณผู้ชมคนขายไปไหนเนี่ย ชมกันภาพบรรยากาศกับข้าวสำเร็จรูปก็ร้านทางนี้นี่ฮะกับข้าวสำเร็จรูป นะฮะ
หมดแล้ว
ให้ชมกันประมาณนี้ คร่าวๆคุณผู้ชม นะฮะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ นี่ฮะสำเร็จรูปก็เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมน้ำพริกเจ้าดัง เป็นไงบ้างวันนี้
ไปได้เรื่อยๆจ้ะ
โอ้เรื่อยๆเนาะ
ได้เรื่อย
เหมือนรถขายโอ่งเลย นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังครับก็จะมีของกิน เยอะแยะเลยคุณผู้ชมนี่ฮะอันนี้ร้านคุณอมยิ้มกำลังทานอาหารเย็นอยู่ฮะคุณผู้ชม อาหารร้อนไม่กินต้องเป่าอาหารเย็นให้กิน
เอาไปโรยๆไว้บนดินใหม่เนอะ
ประมาณนี้ แค่นี้แหละติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจทุกคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันที่16มกราคมครับวันนี้ สวัสดีครับ